นานๆนะจะมีพระพุทธเจ้าเกิดสักองค์หนึ่ง เราเกิดมาทันยุคท่านนะเราตั้งอกตั้งใจภาวนา มีบางคนน่าสงสารมากเลยนะ ภาวนาอยู่ดีๆเกิดอยากแต่งงาน อยากแต่งงานยังไม่เท่าไหร่นะ ไปแต่งงานกับคนศาสนาอื่น และจำเป็นจะต้องเปลี่ยนศาสนาตามภรรยา พระพุทธเจ้านานๆจะมีองค์หนึ่ง ผู้หญิงมีตั้งหลายพันล้านคน เอาพระพุทธเจ้า ซึ่งหายากไปแลกกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ น่าสงสารจริงเลยคิดได้ไง งั้นมัน เป็นโอกาสของพวกเราแล้วนะ เรา เดินตามรอยของพระพุทธเจ้าไป ในสังสารวัฏเวลาที่มีพระพุทธเจ้านั้นน้อยเต็มทีนะ บางคนทิ้งพระพุทธเจ้าเพราะผู้หญิงคนหนึ่ง บางคนก็ทิ้งคุณงามความดีเพื่อจะหาเงิน นี่เป็นพวกเสียโอกาส อย่างร้ายแรงที่สุดเลย น่าสงสาร ไม่รู้จะพูดยังไง กรรม